ข้อที่11โอ้ยอดตรงๆไว้ก่อน <laughs> อันนี้คือคำตอบ ข้อที่11เป็นเรื่องของกราฟวงกลม เขาบอกว่าร้านขายไอศกรีมแห่งหนึ่งบันทึกข้อมูลการขายไอศกรีมรสชาติต่างๆใน1วันแสดงได้ดังนี้ ก็มีส้มวานิลากาแฟช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่เนาะแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าร้านไอศกรีมแห่งนี้ขายไอศกรีมรสส้มได้16ถ้วย ร้านค้าขายไอศกรีมรสช็อกโกแลตได้มากกว่ารสกาแฟอยู่กี่ถ้วย ประเด็นเลยก็คือเราต้องหาให้ได้ก่อนว่า แต่ละรสเนี่ย มันกี่ถ้วยเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของกราฟวงกลม หลักๆเลยเราก็จะเห็น ถ้าไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็นองศา ไม่ก็เป็นจำนวนที่เขากำหนดมาเลยแบบ16ถ้วยอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ให้จำไว้ว่า วงกลมมีค่าเท่ากับ ทั้งหมดมีค่าเท่ากับ 100% ทีนี้เนี่ยมันแบ่งไปแล้ว10 15 30 25แสดงว่าส้มคือกี่เปอร์เซ็นต์ 20เท่าไหร่นะ 20 ส้มมีค่าเท่ากับ 20% แล้วสิ่งที่โจทย์ให้มาคือส้มมีค่าเท่ากับ16ถ้วยด้วย ดังนั้นเนี่ย 20% เท่ากับ16ถ้วย เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลย 1% มีค่าเท่ากับ16หาร 20% ทีนี้เขาถามถึงอะไร ถามถึงช็อกโกแลต กับกาแฟ เราหาช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลตคือกี่เปอร์เซ็นต์ 30 แต่เขาบอกแล้ว 1% มีค่าเท่ากับ16ส่วน 20% อันนี้พี่ไม่คิดออกมาให้ติดแบบนี้เนาะ เพราะเวลามาคิดเปอร์เซ็นต์อื่นๆมันจะง่ายกว่า ไม่ต้องไปคิด 2 2 แล้วก็คูณไปเลยคูณ16ส่วน20 ใครเชี่ยวชาญเรื่องบัญญัติไตรยางศ์ก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ ก็คือเปลี่ยน 20 ให้เป็น 1 ก่อน แล้วก็ 1 เป็น 30 เนาะ ทีนี้หาค่าตรงนี้ออกมา เราก็จะได้จำนวนถ้วยแล้ว ช็อกโกแลตคือกี่ถ้วย ตัด 0 เปอร์เซ็นต์จะเปอร์เซ็นต์มันก็ตัดกันไปเนาะ แล้วก็2ตัด16เหลือ8 8 3เป็น24กาแฟหาเหมือนช็อกโกแลตเลย กาแฟคือ 15% คูณ 16 ส่วน 20% ตัดเหมือนเดิม ใช้แม่5ก่อนใช่ไหม5 3 15 5 4 20 4 ตัด 16 เหลือ3คูณ4เป็น 12ถ้วย ดังนั้น ช็อกโกแลต กับกาแฟ ต่างกันหาความต่างเอามาลบกันเนาะมีค่าเท่ากับ 24 ลบ 12 ก็เหลือ 12 ถ้วยนั่นเองตอบข้อ 1 พอเฉลยแล้วยากไหม <laughs> ไม่ยาก